เอาละครับ ก็สวัสดีกันทุกคนด้วยละกันนะ เออ ก็วันนี้อยู่กับผมตากันนั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็จะมาสอน เออ ไม่ ไม่สอนอะลองวาดรูปดูนะ เออ ไหน ลองก่อนนี้ อืม อืม ทุกคนเคยวาดงี้ไหมครับ ฮะ ตัวไรนะ ทุกคนเคยวาดงี้ไหม เออ อยากรู้ นี่ นี่ อันนี้ก็เป็นฉบับหัวคนนะ ไหนลองวาดตัวนี้สิ เดี๋ยวจะไม่ให้ดูนะ มันจะกวนสมาธิ อืม ไหนลองดิ ก็ตัวนี้ก็จะใช้เวลาวาดนานหน่อย นะครับ เออ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว แป๊บหนึ่งนะ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะ เออ เช็คว่าหัวงี้ง่ายๆนะ เออ ตอนแรกก็ให้คุณทำงี้นะ นี่ เออ ทำไม่ได้ รูปตัว ยู นะ แล้วคุณก็ลองทำอยากดู อืม แล้วคุณก็ เออ ลองทำตัวดูนะ ทำแบบไหนก็ได้ เออ นี่ ถ้ามาประกอบกันก็จะได้อย่างนี้นะ อืม จึ๊บ ถ้าสวยก็บอกหน่อยนะ ถ้าเล็กก็บอกหน่อย <laughs> ก็ผมวาดรูปไม่เก่งอะ เออ นี่ นี่ ต่อไป จะมาลองวาดตีศูนย์แบบเล่นๆกันนะ เออ ไหนลองสิ นี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมสอนวาดพี่ลุ้นไซตามะดีกว่า อะ เฮ้ย แก ใครอะ แกแหละ ใคร แหนมหน้าหาเรื่องหรือไง ไม่ได้แหนมนี่ล่ะ เออ เอ็งมั่ว โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งของผมนะ ที่ผมไม่มีอะไรทำ ซึ่งตอนนั้นพักสายตา ดูดิ ดูดิ ก็ไม่สวยใช้ได้เลยแหละ เออ ไอ้นี่ สตีฟกับฮีโร่บาย อุ้ย ไม่มีนะครับ ให้ดูแต่หน้าก็พอนะ เออ โอเค ไหน ผมจะมาลองวาดสลาม วาดเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะ สลามมาครับนะ เออ และคุณทำกรอบไป ให้มันเหมือนทีวีหน่อย แล้วก็ตาสี่เหลี่ยม ตาสี่เหลี่ยม ปากสี่เหลี่ยม แล้วก็ลงอะไรตามเลยนะครับ อืม เฮ้ย สลามกินดาบเข้าไปว่ะ ธนูด้วยอะ ธนู อะ ดาบก่อน ธนูเอาไว้ตรงนี้ ฟึบ สตีฟ สตีฟ <laughs> ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ ไอ้ตรงที่สอผมชี้อะ ธนูนะ ไอ้นี่สตีฟ ไอ้นี่เป็น เอ่อ ไม่รู้อะ แล้วก็ไอ้นี่เป็นดาบ ดาบ ดาบ สิว แล้วก็ตา ตา แล้วก็ตา โอเค ก็ผมไม่มีอะไรทำ ผมเลยมาอัดคลิปนี้นะ แป๊บหนึ่ง โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอมีเพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปเก่าเนาะ ตั้งแต่ก่อนแล้วแหละ เออ ก็เอามาพากเฉยๆนะ เออ ผมเอามาวาดเล่น เออ แค่เอามาพากนะ นี่นะคือสภาพบ้านผมนะ ดูดิ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกราบลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ